มาต่อที่ EP 6 เลยนะครับ ภาพได้ย้อนกลับที่งานปาร์ตี้คืนที่เกิดเหตุ ขณะที่คริสเนี่ยกำลังปะทะคารมกับไมค์หนุ่มผิวสีที่ปากดี มาว่าแม่ของคริสว่าเธอมั่วกับเด็กนักเรียนมาทั้งชั้น จนทั้งคู่นะครับได้ต่อยกันจนไมค์เลือดออก และเฮนรี่ที่ต้องเข้ามาห้ามศึก จนเสื้อของเขาเปื้อนเลือด แล้วเจนนี่ก็มาดึงตัวของคริสออกไป เพื่อไม่ให้ทั้งสองคนมีเรื่องกันอีก แล้วจากนั้นไม่นานนะครับคริสก็ได้กลายเป็นศพนอนคว่ำหน้าอยู่ในสระว่ายน้ำในขณะเดียวกันนั้นที่ด้านนอกงานปาร์ตี้นิวพ่อของคริสนะครับก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ในรถของเขาใกล้ๆกับบ้านที่มีการจัดงาน ใบหน้าของเขาดูกำลังโกรธแค้นใครบางคนเป็นอย่างมาก แล้วตัดกลับมาที่ปัจจุบันทอมกำลังอยู่ในบ้านของเฮเลนที่ถูกไฟไหม้อย่างหนัก เขาพยายามตามหาเจนนี่ลูกสาว นอกจากจะไม่พบเธอแล้วนะครับ เขากลับไปพบเข้ากับศพของเฮเลนที่นอนเสียชีวิตไปแล้วด้วย ทอมก็เลยรีบโทรเรียกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทันที เพื่อให้มาช่วยระงับเหตุ และเขาก็ยังตามพิกัดโทรศัพท์ของเจนนี่ไปยังบ้านอีกหลังหนึ่งตามที่เบนได้ตรวจเช็คไว้ให้แต่ขณะที่ทอมกำลังวิ่งไปที่บ้านอีกหลังนะครับ เอริกชายชราผิวสีก็ได้เข้ามาขวางเขาเอาไว้ เพราะทอมดูเป็นผู้ต้องสงสัยในการทำให้เกิดไฟไหม้ แต่ทอมก็ไม่สนใจนะครับ เขารีบวิ่งตามพิกัดไปยังบ้านอีกหลังทันที และบ้านหลังนั้นก็เป็นบ้านของคริสนั่นเอง ส่วนเอมม่าเธอก็ได้สรุปสำนวนคดีให้นิวกับโซอี้ฟังว่าเซียเป็นคนขายยาเสพติดให้คนที่มาที่งาน ส่วนโจโจ้ก็ออกตัวรับโทษแทนลูกสาวเรื่องการฆาตกรรมคริส ซึ่งมันไม่มีน้ำหนัก เพราะว่าเวลาที่เกิดเหตุโจโจ้ยังอยู่ที่โรงแรมที่ต่างเมืองอยู่เลย แต่เขาก็เป็นคนนำศพของคริสไปทิ้งที่ทะเลสาบเพื่ออำพรางคดี นั่นก็ทำให้โซอี้สะเทือนใจเป็นอย่างมากนะครับ ว่าทำไมโจโจ้ถึงทิ้งศพลูกชายของเธอได้ลงคอ และเอมม่าก็ยังได้สอบถามโซอี้เรื่องของไมค์เด็กหนุ่มผิวสีที่มีเรื่องกับคริส แต่เธอก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่าจากนั้นทุกคนในบ้านของคริสก็รู้ว่าภายในหมู่บ้านเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้น ทุกคนก็เลยออกไปดูที่บ้านต้นเพลิงของเฮเลน ทิ้งให้ทิลลี่อยู่ในบ้านเพียงลำพังคนเดียว และขณะที่ผู้ใหญ่ไม่อยู่ในบ้านนะครับ ทิลลี่ที่อยู่ที่นี่คนเดียวก็ถึงกับผวา เธอรู้สึกว่ามีคนกำลังบุกเข้ามาในบ้านของเธอ จนทิลลี่ต้องเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า ทางด้านของเบนเขาก็ได้บอกกับทอมว่าพิกัดล่าสุดของเจนนี่คือที่บ้านของคริสแฟนของเธอนั่นเอง ซึ่งทอมก็ไปเจอเข้ากับประตูที่ถูกทำลาย แถมข้าวของในบ้านก็ถูกรื้อค้นจนเละเทะไปหมด พอทอมเดินเข้าไปในห้องนอนของทิลลี่ เธอก็พุ่งตัวออกมานะครับพร้อมกับใช้มีดที่ติดตัวมาด้วย แล้วก็ตรงเข้าไปต่อสู้กับทอมทันที แต่พอรู้ว่าทอมไม่ได้มาร้าย แค่ต้องการมาตามหาเจนนี่เท่านั้นท่าทีของทิลลี่ก็เลยอ่อนลง ขณะที่ทางบ้านที่เกิดเหตุไฟไหม้นะครับ ตอนนี้ทุกคนต่างคิดว่าทอมเป็นผู้ต้องสงสัยวางเพลิงบ้านของเฮเลนไปแล้ว จากคำให้การของเอริกนั่นเอง จากนั้นทอมก็โทรไปหาเบนอีกครั้ง เพื่อให้ยืนยันพิกัดของเจนนี่ แต่เขากลับพบว่าระบบติดตามพิกัดได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว เป็นไปได้ว่าถ้าหากเจนนี่ไม่ได้เป็นคนปิดระบบ ก็น่าจะมีคนเอามือถือของเธอไป และทำการปิดเครื่อง นั่นก็เลยทำให้ทอมหัวเสียเป็นอย่างมากนะครับ ต่อมาโซฟีก็สงสัยการเสียชีวิตที่เป็นปริศนาของเฮเลน เอมม่าก็ได้สอบปากคำทอม เพราะเขาเป็นคนสุดท้ายที่เจอศพเฮเลน ส่วนทางด้านของนิวก็เริ่มไม่พอใจที่เรื่องการหายตัวไปของเจนนี่ทำให้ทั้งคริสและเฮเลนต้องมาตายแบบนี้ อีกทั้งการถูกบุกรุกและรื้อค้นบ้านทำให้นิวสงสัยเข้าไปอีก วันนี้อาจจะเป็นฝีมือของเด็กนักเรียนที่เข้ามาพัวพันกับโซอี้นั่นก็เลยทำให้โซอี้เกิดอาการตื่นตระหนกขั้นสุดนะครับจนเธอหายใจไม่ทั่วท้องนิวคิดว่าภรรยาของเขากำลัง panic อยู่ เขาก็เลยตัดสินใจเปิดเผยความจริงบางอย่าง ที่เขาเก็บงำมาตลอดว่าความจริงแล้วเขาเป็นคนเอาภาพพวกนั้นไปไว้ในล็อกเกอร์ของโซอี้เอง นั่นก็เลยทำเอาทุกคนถึงกับอึ้งไปเลยนะครับกับการกระทำของนิวต่อภรรยาของตัวเอง ต่อจากนั้นโซฟีก็ทะเลาะกับทอมเพราะความตั้งใจจะช่วยลูกสาวของเขาแต่มันกลับทำให้เรื่องยุ่งยากเข้าไปอีกเพราะการที่ทอมเอาตัวเข้าไปยุ่งกับการสืบสวนเองแบบนี้มีแต่จะทำให้ทุกอย่างยากขึ้นกว่าเดิมพอได้ฟังแบบนี้นะครับก็ทำเอาทอมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่จากนั้นโซฟีก็มาบ่นกับเอมม่าว่าทอมคงเป็นห่วงลูกสาวมากเกินไปเอมม่าเองก็บอกกับโซฟีว่าขอให้เธอเห็นใจผู้ชายคนนี้เถอะซึ่งก็ทำให้โซฟีสงสัยนะครับว่าเอมม่ากับทอมไปสนิทกันตอนไหนซึ่งนั่นก็มาจากเรื่องที่เอมม่าได้เปิดใจกับทอมเรื่องที่พีทคือพ่อของเธอนั่นเองมันทำให้ทั้งสองคนนะครับเข้าใจหัวอกซึ่งกันและกันแต่เอมม่าก็ไม่ได้บอกอะไรกับโซฟีมากไปกว่านั้นแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไปพอออกมาข้างนอกก็รู้ว่ามีตำรวจเก็บมือถือของเจนนี่ได้ที่หน้าบ้านและมือถือของเธอก็ถูกปิดเครื่องไว้จริงๆด้วย ต่อมาทอมก็ได้กลับมาที่บ้านนะครับแต่เขาก็หาแคลรี่ไม่เจอเขาตะโกนเรียกหาลูกสาวแล้วโซฟีก็ตามมาที่บ้านของเขาแล้วก็บอกว่าแคลรี่ได้ไปเจอเอเลนหรือเปล่าซึ่งเธอได้บอกกับทอมไปแล้วแต่เขาจำไม่ได้เองนั่นก็เลยทำให้ทอมโล่งอกไปนะครับจากนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์ของเจนนี่มาดูซึ่งทอมจำได้ดีว่าเคสลายธงชาตินี้ลาเชลเป็นคนซื้อให้ลูกสาวนั่นเอง ต่อมาผลจากการกระทำที่สิ้นคิดของนิวที่เอารูปภาพตัดต่อของภรรยาและจดหมายปลอมไปยัดเยียดข้อกล่าวหาให้กับโซอี้นะครับทำให้ทิลลี่ลูกสาวของเขารับไม่ได้แล้วก็เกลียดพ่อตัวเองมากแต่โซอี้ก็อยากให้ลูกสาวของเธอมองพ่อในแง่ดีเพราะยังไงนิวก็เป็นพ่อเพราะถ้าไม่มีนิวก็คงไม่มีคริสและก็ทิลลี่ในวันนี้ จากนั้นนิวก็ได้ไปกินข้าวนอกบ้านนะครับเขาเปิดดูวิดีโอที่มีครอบครัวพร้อมหน้านั่นก็เลยทำให้เห็นว่าช่วงเวลาแห่งความสุขไม่สามารถย้อนกลับมาได้อีกต่อไปแล้ว แล้วต่อมานะครับก็มีข่าวดี นั่นก็คือพีทได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ส่วนแดเรนก็ได้รายงานผลการชันสูตรศพของเฮเลน และเผยให้เห็นว่าเธอถูกทำร้ายก่อนที่จะเสียชีวิต ไม่ได้เสียชีวิตมาจากการสำลักควันไฟ และก็ยังเจอกระเป๋าเงินสีชมพูลายธงชาติ แบบเดียวกับเคสมือถือของเจนนี่ตกอยู่ในบ้านของเฮเลนด้วย ทางด้านของพีทที่ฟื้นตัวเร็วมากนะครับ เขามีอาการดีกว่าก่อนหน้านี้ พอดีกับที่มีหนุ่มผิวสีคนหนึ่งที่อยู่ในแผนกกุมารเวชได้ออกจากห้องพักฟื้นของพีทไปก่อนหน้านั้น หนุ่มคนนั้นมีชื่อว่าฮันนานะครับ พีทได้เปิดอกเผยความลับของเขาว่า เขากับชายผิวสีคนนี้คบหากันมาได้ 6 เดือนแล้วฮันนาได้ส่งดอกไม้มาให้กำลังใจพีทและพีทก็ชอบเขามากเหมือนกัน แต่ฮันนามีลูกมีเมียแล้วทำให้พีทอกหักเพราะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นเอง ทางด้านของโซฟีนะครับ เธอก็โทรมารายงานกับทอมว่าเจอกระเป๋าเงินสีชมพูลายธงชาติของเจนนี่ นั่นก็เลยทำให้เจนนี่กลายเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับในการเสียชีวิตของเฮเลน แต่ทอมก็ยืนยันว่าลูกสาวของเขาไม่ได้ทำอย่างแน่นอน จากนั้นพอพีทและทอมเดินออกมาจากห้องพักฟื้น เอมม่าก็วิ่งมาหาด้วยท่าทางดีใจ ที่เห็นว่าพีทฟื้นตัวได้เร็ว แต่เธอก็ต้องกลบเกลื่อนเก็บอาการเอาไว้นะครับ ว่าจะมาสอบปากคำพีทเรื่องที่พีทถูกลอบทำร้าย ซึ่งพีทก็ดูไม่พร้อมที่จะตอบคำถามอะไรกับเอมม่าเขาก็เลยชวนทอมเดินมากับเขาทิ้งให้เอมม่ายืนเก้ออยู่คนเดียว ต่อมาดาเลนก็ได้มาแจ้งว่าตอนนี้มีคนมาสารภาพว่าเขาเป็นคนที่ฆ่าคริสและคนคนนั้นก็คือไมค์ที่ในตอนนี้เขาได้รออยู่ที่ห้องสอบปากคำแล้วไมค์สารภาพว่าเขาได้ชกต่อยกับคริสเรื่องการบูลลี่โซอี้แม่ของคริสแต่พอไมค์ได้ทราบผลชันสูตรนะครับว่าความจริงแล้วคริสตายเพราะจมน้ำไม่ได้เกี่ยวกับการชกต่อยของทั้งคู่ก่อนหน้านั้นแต่อย่างใดเขาก็เลยอยู่ในฐานะผู้บริสุทธิ์แต่นั่นก็ยังทำให้เขารู้สึกผิดอยู่ดีนะครับที่ได้ไปมีปากเสียงจนมีเรื่องชกต่อยกับคริสและเขาก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าคริสได้จากไปแล้ว ทางด้านของพีทนะครับเขาได้สันนิษฐานความเป็นไปได้เรื่องของเจนนี่ทอมไม่เชื่อว่าลูกสาวจะเป็นแบบนั้นจริงๆพีทแนะนำทอมให้มีสติบางทีเจนนี่อาจจะไม่น่ารักกับใครบางคนก็ได้อย่างเช่นนิวพ่อของคริสและนิวเองก็ไม่ชอบเจนนี่เลยเหมือนกัน ส่วนเอมม่านะครับเธอก็มาสอบปากคำเอลิกเรื่องคดีการตายของเฮเลนเอลิกก็บอกว่ามีกลิ่นคล้ายๆกับสารเคมีปนมากับควันไฟและเขาก็ยังเล่าเหตุการณ์ที่โรงเรียนเคยไฟไหม้ด้วยและลูกชายของเขาก็เป็นเหยื่อในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยเหมือนกันจากนั้นพีทก็ได้พาทอมมาที่สุสานเพื่อมาหานิวที่หลุมศพของคริสนะครับแล้วจะถามเรื่องเจนนี่แต่ว่ามันเป็นจังหวะเดียวกันที่โซอี้มาตามนิวกลับบ้านพอดีนิวก็เลยระบายว่าเขารู้ว่าโซอี้มีความสัมพันธ์กับนักเรียนคนหนึ่งและเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือโยอันเพื่อนซี้ของคริสนั่นเอง ส่วนโยอันนะครับก็ดูจะเสียใจเหมือนกัน เรื่องที่โซอี้ปฏิเสธที่จะสานต่อความสัมพันธ์ของทั้งคู่ลง ขณะที่โซฟีเธอก็ได้มาตามจอร์จกับเฮนรี่ให้มาทานข้าวด้วยกัน นั่นก็เลยทำให้สีหน้าของเฮนรี่นะครับมีแต่รอยยิ้มที่เห็นพ่อแม่อยู่พร้อมหน้ากัน โซฟีถามจอร์จว่าเป็นไงบ้าง ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับตอนนี้ก็เป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน และก็เป็นพ่อแม่ของเฮนรี่ในนามเท่านั้น แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่บาร์เฮเว่นนะครับบ๊อบบี้ยืนอยู่ในห้อง โดยมีเจนนี่อยู่ในห้องของเขาด้วยในตอนนี้ เธอนั่งบนโซฟาด้วยน้ำตาคลอเบ้า ซึ่งก็เป็นบ๊อบบี้นี่เอง ที่ได้พาเจนนี่ออกมาจากหมู่บ้านของเธอ หลังเกิดเหตุไฟไหม้ที่บ้านของเฮเลน และเขาก็เป็นคนที่เข้าไปรื้อข้าวของที่บ้านของคริสแฟนหนุ่มของเจนนี่ด้วย แล้วเรื่องราวใน EP นี้ก็ได้จบลงนะครับ ติดตามตอนต่อไปได้ในเร็วๆนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ